สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราไปดูแบบเทศบาลกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชมแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ แบบตจวของเรานะคะ งานลอยกระทง มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้วัสดุธรรมดานะคะ ใช้เป็น พวกใบตองนะคะ วัสดุ แต่ก็ไม่ได้ใช้โฟมนะคะเพื่อนๆ ไม่หรูหราเหมือนที่อื่น แต่เราก็ ทำด้วยความเต็มใจนะคะ ดูพระจันทร์นะคะ พระจันทร์สีก็จะหมองไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีไฟแสงสีเข้ามาส่องบดบังนะคะ ต้องไปถ่ายที่มืดๆนะคะ เขาจัดสถานที่ได้สวยดีนะคะ ของวัดนี้ นี่นะคะ ใช้สับปะทนกลางมาถึงตรง ท่าน้ำนะคะ แล้วก็ ไปติดไฟไว้อีกฝั่งหนึ่งของคลองนะคะ ก็สวยดีนะคะเพื่อนๆ เขา ทำสถานที่ได้สวยขนาดนี้ก็โอเคนะคะ ของเราลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ เราไม่ใช่ในกรุงนะคะ อันนี้เป็นงานบ้านๆของเรานะคะ สืบสานประเพณีลอยกระทงวัดหนองเขี้ยมนะคะ ชอบบรรยากาศดีลูกทุ่งลูกทุ่งดี แต่ว่าเสียงเปิดไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> เขามีเสียงเพลงนะคะเพื่อนๆ รบกวนฟังเสียงแม่อ้วนไปนะคะ ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่า ยังคงค่ำอยู่เนาะ แต่แม่น้ำเขาก็ไม่ใช่เล็กนะคะ ตรงเนี้ย เขากว้างอยู่เนาะ ดูดีเลยแล้วค่ะ ไม่ขี้เหร่อะ ไปแล้วนะคะหนึ่งกระทง กระทงจะหลงทางไหมนะ สวยงามค่ะ ยังไงก็ รบกวนหน่อยนะคะ วันนี้อาจจะลงรัวๆไปนิดนึง ไม่อยากให้ มันเลยบรรยากาศตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้มันกำลังได้กับบรรยากาศพอดีว่า เป็นวันลอยกระทง แล้วก็มีรูปลอยกระทงเราก็ลงไป ให้เพื่อนๆได้ชม เพราะเพื่อนๆก็อาจจะอยู่กันคนละที่ จะได้รับชมของหลายๆที่นะคะ ว่าเขา ทำยังไงกันประเพณีบางอย่างก็ เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะคะ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่อ้วนด้วยนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมดูโฆษณาให้พี่แม่อ้วนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กับวันลอยกระทงนะคะ เที่ยวให้สนุกทานอาหารให้อิ่ม แล้วก็นอนให้หลับ ห่มผ้าให้อุ่นด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ